ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ขอต้องกินกับไก่ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราซุ่มซอยตันวันนี้เป็นวันว่าง
พวกเราซุ่มซอยตัน
เราขับรถออกมาจากบ้านแล้ว ไม่รู้จุดหมาย
ตอนนี้เรามาถึงสามแยก
แห่งชีวิต
สามแยกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองเลี้ยวขวาออกนอกเมืองตอนนี้
ครับ
เราตัดสินใจอยู่
หาไปวันใด
เราขวาน
เอาสิดีกว่า
อะไร
เข้ากลับบ้านไป
เขานับเลขดีกว่าล่ะ นับเลขถ้าตกไอโจเลี้ยวซ้าย
เออ
ตกกูเลี้ยวขวาถ้าตกมึง เอาซ้ายแล้วขวา
เอามันเรียก
ซ้ายเอาตกมึงเอาซ้าย
เอาใช่เอา
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่ 7
7 เดือน4เป็น11 2566 11บวก66เป็น
11บวก66เป็น
77 77อ่ะ
17
77
77หาร3เหลือ
3
25
25
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 21 22 23
14 25ซ้าย
ซ้ายออกทาง
Okay.
ไป
เขาเมืองไป เราจะไป
รู้ว่าจะไปไสเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปเจอกัน
ไป
Let's go.
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่เราจะมาแล้วคือที่ไหนครับ
ร้านส้มตำพี่บุษบาเมืองเลย
ส้มตำ
รู้สึกหิวซะหน่อย
ใช่
แบบมากเลยได้มาพอให้เจ้าของอีก
เดี๋ยวจะไป สั่งเมนูเพิ่นบอกว่าร้านอยู่หม่องใดนะครับถ้าขายมาขอนแก่นมาซิมได้แซ่บก็คือมาแซ่บ
ครับ
บ่แซ่บกะ
บ่แซ่บก็คือบ่แซ่บ
โอเค
เรา
เอาไป
เดี๋ยวไปเจอกัน
ครับเจอกันที่ร้านพี่บุตรครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ร้านพี่บุตร
นั่งได้เลยไหม
นั่งได้เลยค่ะ
เอา
หลังข้างล่าง
ข้างล่างดิ
ข้างล่างว้ายข้างล่างตั้งบนโต๊ะ
บนโต๊ะเอา
บนเก้าอี้บนเก้าอี้โอ้ผิดเลย
นี่ตำเลยเชียงคาน เมนูตำเลยเชียงคาน จากพี่บุษบา น้องใบหมอนสวัสดีค่ะปิดเทอมป่ะ เทอมอ๋อปิดเทอมปิดเทอม
โอ้
อ้าวมาเสิร์ฟแล้วหนึ่ง
นี่ยัง
ตำ
ตำปลา
ปลา
ปลา
แม่นบ่
ตำอะไรนะ
ตำปลา
ตำปลาตำปลา โอ้ เก๊กหวย โอ้ไม่ได้เซ็นเซอร์น้ำเลยเนี่ยเอ้ยเผลอแป๊บเดียวไอ้พวกนี้ นี่เรียบร้อย ลูกชิ้นมาเสิร์ฟ เอามา
มากินเหล้าให้มันเมาเมาสแต็กเหล้าให้มันเมาคือหมา
เดี๋ยวเขาจะมาลองชิมอันนี้มากันเขาเรียกว่าตำหัวไก่อกเนาะ ตำหัวไก่อก อันนี้เซนบีเองสดๆครับ อืม เส้นนุ่ม
ไอ้นุ่ม
ไม่ใช่ขนมจีนนั่นแหละ
อ่ะแต่มันเจ็นไง นุ่ม นัวทุกอย่างลงตัวอร่อยอร่อย
โอเค
เมนูแนะนำอีกของพี่ปุดก็คือตำปลาเป็นคนชอบตำปลามากเพราะว่าผมมากินหอยหน้าหอยโข่งมีหมูยอพร้อมขนมจีนพร้อม แซ่บแซ่บแซ่บในรสแบบไม่จัดจ้านนะครับ รู้สึกแบบถ้าผมไปกินตำบักหุ่งร้านใดแต่บ้านแบบปลาแดกแห้งๆเนี่ยจะรู้สึกท้องไม่ดีแต่นี่ก็ลุ้นก่อน รู้สึกว่าปลาแดกปลาร้านั่นเองบ่แห้งบ่แห้งรสไม่จัดไม่แบบบ่ให้แสบท้องบ่เข้มบ่หวานบ่นัว
บ่นัว
บ่แซ่บ
อ้าวกันเนี่ย
เพิ่น บ้านเขาเอิ้นตำดองแดง ชิมกัน
อ๋อต้องกินกับไก่ก่อน
อิ่มแล้วมั้งไปนี่
แซ่บป่ะ
อิ่มแล้วมั้ง
ดองแดงก็เป็นขนมจีน
เคยกินล่าสุดประมาณ 2-3 ปีกินที่บ้าน
อ๋อ
แต่มันหากินยาก
หากินยากหากินยาก
แต่ว่ามีร้านขายกับปุ่นหากินยาก
เมนูแนะนำเส้นนี้ต้องบีบพิเศษ เพื่อให้มันเป็นเส้นใหญ่เส้นน้อยประมาณนี้
เส้นที่บีบเองครับ
ตักขึ้นมา
ครับ
สุดยอด
ลูกชิ้นลูกชิ้น เอาจานด้วยลูก
ลูกชิ้นทอด ผมเป็นคนอีกหนึ่งคนที่ชอบลูกชิ้น ชอบยำลูกชิ้น
มาทุกอย่างเลยครับ
มาคือลูกชิ้น เดี๋ยวกินสองหน่วยเลย น้ำจิ้มไม่หวาน ไม่เผ็ด แซ่บ สุดยอด
โอเค เดี๋ยวเราจะกินกันต่อ เดี๋ยวจะขออนุญาตกินกันต่อจังน้อยนะครับผม
ไผบ่ฮักก็สร้างมันแล้ว เอาชนแก้วแล้วลืมเขาให้ได้ มีหมู่กับเราเฮาบ่ต้องสนใจผู้ใด
ตอนนี้แม่ค้ามานั่งน้ำแล้วครับดีพี่บุตรครับสวัสดีโอ้ไม่ได้สวัสดียกมือไหว
ทำไมเถอะ
ต้องเว้าดังๆดิ
โอเคค่ะ
เอามีไหม
พี่สาวเคยขายตำหุ่งเหมือนกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่าจาดเราอย่าจาดเรา
เราเลยเขาปั่นน้ำแข็งใสอยู่ครับแป๊บนึงแป๊บนึงเราไม่มีไมค์
พี่บุตรมาขาย ได้เดือน
จะ3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือน
วันที่9เมษายนนี้ก็3 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นมือที่พี่บุญจะต้องปล่อยเพลงนะ
ครบรอบ
ใช่
เสียดายเสียดาย
ทำไม
รายการนี้สุดตัดแล้ว เอาเป็นว่าวันที่ 8 พวกเราจะตัดลงก่อนวันที่ 9 ให้พี่บุญนะครับ
วันที่8นี่มื้ออื่นเลยเด้
เอาบอก ตัน
EP นี้ก็จะเป็นแบบเรียวๆนะครับว่าเรามาแบบไม่ได้นัดหมายเลย
ใช่
ว่า วันนี้มันตรงกับวันปล่อยเพลงพวกเราด้วยก็เลยไม่ได้นัดกันว่าจะได้ถ่ายงานเพลงเซียวดีกรีพวกเรานะครับไปมื้อนี้วันที่ 7
จวดสงกรานต์พอดี
เปิดได้
เขามีคำถามมาบ้านหาคำถามกับพี่บุษบา คำถามแรกพี่บุษเป็นคนเมืองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จบไปหนึ่งคำถาม
บ่ไม่ยังต่อได้ป่ะ
ไม่
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่บุษบาเมืองเลยเราคนเมืองเลยนะครับก่อนจะมาเป็นนักร้องพี่ทำอาชีพอะไรครับ
โอ้ย หลายแห้ง
เอาแบบ
เอาแบบ
ที่นาน
นาน
นานๆเหรอคะนานๆก็จริงๆพี่บุตรจบม.3 ใช่ไหมคะจบแค่ม.3 แล้วก็เข้ากรุงเทพไปทำงานโรงงานได้ประมาณ2 ปีค่ะแล้วก็ไปทำงานร้านเล็บประมาณ15 ปี13 ปี13 ปี
โอ้ทำงานได้13 ปีนานมากนะ
นานมาก
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เซ็นทรัลบางนาค่ะ
13 ปีเสร็จปุ๊บ
ก็ มาออดิชั่นจริงๆออดิชั่นก่อนตั้งแต่ตอนอยู่ทำร้านทำเล็บแล้วแหละออดิชั่นอยู่ประมาณ2 ปีแต่เราก็ยังไม่ได้แบบลงมาทำเพลงเต็มที่อะไรอย่างนี้
ทำร้านเล็บอยู่
ใช่ค่ะก็ทำไปด้วยแล้วหลังๆก็ที่ค่ายก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ค่ายเราจัดเนาะแล้วมันก็เหมือนอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราจะมาประมาณ 3-4 วันละเราก็แบบ รู้สึกแบบอุ้ยเดินทางบ่อย
ไกลเนาะ
ใช่ค่ะไกลด้วยเดินทางค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเราก็เลยรู้สึกแบบมันเมื่อยแล้วเขาคือแบบคือโบทาห้าสิมาทางนี้เป็นทางนักร้องเขาคือแบบ บอ ลองไปเต็มที่
ออกมาสู่
เลยมาอยู่ขอนแก่น
อ๋อมาอยู่ขอนแก่นเหตุอาชีพแรกที่มาขอนแก่นครับ
อาชีพแรกขอนแก่นก็ยังยกร้านทำเล็บทำนะคะอยู่ที่ต้นตาลอยู่พักหนึ่งประมาณเกือบปีแต่ว่าด้วยช่วงตอนนั้นอ่ะมันเป็นโควิดคนแบบน้อยมาก6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มเงียบละบางวันแบบมีลูกค้าคน2 คนบางวันไม่มีเลยก็ทำให้เรารู้สึกท้อเราเหนื่อยแล้วค่าเช่า 6-7 พันแต่ละเดือนเราก็เลยรู้สึก โอ๊ยไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเริ่มขายลูกชิ้นทอดก็มาทำพิซซ่า
แล้วก็ได้ข่าวว่าท้องเสียกันทั้งค่ายเลยช่วงหนึ่งนะ
ให้ปลาเผาน้ำบ่
ปลาเผาก็มีดิ
ไม่มี
เอาคนละร้านแล้วมึงกูว่าแล้ว
กินคนละร้าน
บ่มี
ก็ขายเบ็ดเตล็ด
ใช่
ผันมาเป็นของกินละ
ใช่ค่ะมาเป็นของกินก็มีแบบมาทำขนมพี่ๆเอ็นดูแบบว่าเอาอันนี้หิ้วไปให้น้องทำนั่นไปส่งที่ค่ายก็พอไปแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ย ที่พิซซ่าเพราะว่าที่บุตรเปิดไกลตัวเองดูแลไม่ถึงก็เลยต้องปิดไปจริงๆถ้ามีพื้นที่เหมาะๆอะไรเงี้ยก็อยากทำอยู่แต่ตัวเองต้องทำเองดูแลเองทุกอย่างต้องดูแลเอง
ไม่เรื่อยมาเป็น เปิดส้มตำ
ส้มต
ตำเลยเชียงคาน
ตำเลยนะคะก็เกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นอ่ะพี่บุตรไปเที่ยวคุณอาอยู่เชียงคานมีโอกาสได้ไปเที่ยวอาก็ชวนไปมาเที่ยวหาอาอยู่กรุงเทพแล้วก็เกษียณตัวเองแล้วก็ไปทำร้านอาหารอยู่ที่บ้านได้ไปชิมแล้วเรารู้สึกแบบรสชาตินี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันเราชอบด้วย รสชาตินี้ที่หาที่ไหนไม่ค่อยได้เลยขอสูตรจากคุณอานะคะ
ครับ
ชื่อครัวนางจอยอยู่เชียงคานนะคะ ทางไปสกายวอล์กค่ะ ถ้าใครไปเที่ยวสกายวอล์กนะคะ ก็แวะได้นะคะ ชื่อครัวนางจอยอากาศดีค่ะฝั่งข้างๆก็จะเป็นริมโขงเลย
ไป เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
สูตรเดียวกัน
ใช่ค่ะสูตรเดียวกันค่ะพี่บุตรก็คิดนะคะว่านี่แหละมันเป็นอาชีพนี้แหละคือส้มตำเหมือนอยากมีร้านจริงจังเป็นร้านแบบมีที่จอดรถมีให้ลูกค้านั่งสะดวกสบายมีโต๊ะหลายๆโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงค่ะว่าชอบศิลปินไหมเป็นศิลปินคือมันคือความฝันแล้วก็สิ่งที่เราอยากประสบความสำเร็จนะคะแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงจุดนั้นเราระหว่างทางตอนเนี้ยเราก็
ครับ อ๋อ อ๋อ
ต้องมีกิจการเป็นเพื่อเลี้ยงตัวเอง
อุดมการณ์และอุดมกิน
อ่ะ ใช่
เรามีอุดมการณ์อยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีอุดมกินด้วย
ใช่ใช่
แม่งกินอย่างเดียวกู
ใช่พี่ คำถามที่4และ5พี่บุตรมีกี่เพลงมาสเตอร์
อ๋อเพลงแรกก็จะเป็นวันที่ 9 นี้นะคะเมษายน
ชื่อเพลงว่า
ฝนตกหำ
เอาทุกคน
ฝนตกห่ำ
ค่ะ
ฝนตก
ตก
ตก
ห้ำ
ห่ำ
แปลว่า
ฝนตกใส่
บ่
ฝนตกใส่
โอ้ฝนตกใส่บ่
เป็นเพลงของอาจารย์โชค
วันที่9ก็คือถ้ารายการเขาลงท่านก็คือมืออื่นนั่นเอง
เงิน
9 เมษายน 9 โมง ดูใน YouTube S Peak
ไอพีมิวสิก
ใช่ค่ะ
พิมพ์ไปว่าฝนตกหำบุษบาเมืองเลย
ใช่ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่มันเป็นแบบสาวสู่ชีวิต
โอ้ย
อะไรอย่างนี้นะที่หาผลงานเพลงนะคะเป็นซีรีส์บทเพลงนี้มันสิมีความแบบต่อเนื่องเล่าเรื่องชีวิต
อ๋อ อ๋อเป็นโปรเจกต์
สตอรี่
ใช่ค่ะเป็น story ค่ะบุษบาล่าฝัน
สาวโรงงานสาวสู้ชีวิตล่าฝัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะมันก็
5เพลง
ใช่ค่ะ 5 เพลง
เป็น story
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นตะเบิงครับเป็นตะเบิงครับมาฟังซิงเกิลแรกของพี่บุษบาฝน
ใช่
อ่า
ตกหำครับ
มองฮุกที่ติดที่ลงไปใน
ฮุก ลง
TikTok แล้ว
อ่
เอา
กันนะคะฝากทุกคนไปเล่นด้วยนะคะ
า
คิดฮอดอายจนฮอดบ่มี ลิมิต ตั้งแต่จำอินจนฮอดมือนี้ที่จากไป
เฮ้ย
มือนี้เปียกฝนก็บ่ได้ส่งกอดอายหนาวใจว่าเป็นไข้มาส่งเศร้า ปีนี้ฝนตกน้ำกำไปน้องได้แต่ห้องเอิ้นหาแฟนเก่า ให้ลมฝนเป็นภาระสงข่าวมีคนเหงาพาไอ้เต้าขึ้นมา มีคนเหงาพาไอ้เต้าขึ้นมา
ตุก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 แท้
เออมา
ใครอยากฟังเต็มๆต้องไปฟังวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ
ที่ฝนตกหำช่อง SP
ใช่แล้วครับ
นะครับอิมบอดี้ แซ
แซ่บ่
บ
ได้
แซ่บแซ่บ
มึงก็เสียแบบบ่จริงใจเลย
แซ่บแซ่บทุกแซ่บทุกเมนู
แซ่บอร่อยอร่อย ก็อร่อยอร่อยนะครับจริงๆผมชื่นชมพี่บุตรนะ
เออ
ชื่นชมพี่บุตรเรามาเป็นนักร้องเนี่ยก็คือ เลือกที่เป็นนักร้องเลยบ่ได้ไปมีงานเสริมอหย่างนะครับมื้อใดที่บ่มีงานก็ จักจีวงใดไหม
แมนค่ะแมน
เฮ็ดแนวกินกับว่าเป็นแต่พี่บุตรเก่งมากนะครับเห็นมาตั้งแต่ ผมมาแรกๆเห็นพี่บุตรทำกับข้าวไป ให้น้องที่คอนเสิร์ตหรือว่า พี่บุตรจะขายของเยอะมากนะครับเก่งเก่งสู้ชีวิตมากนะครับ
สู้สู้สู้
ขอบคุณค่ะ
ขอชื่นชมชื่นชมนะครับ มาคุย
อ่ะ ก็ขอให้บุตรขายดีๆขยายร้าน
ค่ะ
กิจการก้าวหน้ารุ่งเรืองไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า แค่นั้นก็ให้มันดีๆขึ้นไปครับผม
ค่ะ
ครับผม
ปล่อยเพลงมาก็ขอให้ดังๆปังๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ให้พี่บุตร ร้านใหญ่ๆขอให้เฮงๆในด้านใดด้านหนึ่งก็เฮงๆไปน้ำกันเลยนะครับขอให้พี่บุตรสู้มีกำลังใจในทุกวันพวกน้องๆคอยให้กำลังใจแล้วก็คิดฮอดพี่บุตรเสมอปล่อยเพลงดังๆกระแสมีงานนะครับงานเยอะๆทั้ง
ครับผม อ่า
ขายของดี
ครับ
ทั้งงานคอนเสิร์ตไหลมาเทมา
ค่ะ
เดี๋ยวอีก2 เดือนแล้วหยิบเปลี่ยนร้านเป็นร้านใหญ่ๆกว่าเก่า
นะครับ ร้านใหญ่กว่าเก่า
อืม
วันนี้ขอบคุณพี่บุตรมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณครับ
ะพี่บุตรก็ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณ
คุณครับ
ครับผม
น้องๆทุกๆคนที่
ครับ
น้องๆก็ยังนึกถึงพี่บุตรเสมอนะคะก็ให้กำลังใจกันแล้วก็มาอุดหนุนในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ชีวิตของกูกับบ่ต่างจาก
ถุงขนม กับปืนฉีดน้ำ ใบหมอนใบหมอนมานี่เร็ว ใบหมอนมานี่เร็ว
เอาฟางเลย
มาเปิดใจ เปิดใจในวงเรา มากินเหล้าให้มันเมาเมา สักแต่เหล้าให้มันเมาขึ้นมา เอาดีกรีผสมน้ำตาลืมสายฟังใจ
ขอบคุณค่ะ
ปากเปล่าไป
สุดยอดเอาธงมาให้น้องแล้วธง
ดีใจครับ
ดีใจเราก็จะกลับแล้วนะครับ นี่ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเราทำ
ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้ก็แวะมาอุดหนุนพี่บุตรนะร้านอยู่ตรงไหน
ตลาดหนองไผ่ศิลาค่ะหน้า CJ นะคะ
น้องไผ่ศิลาหน้า CJ
น้องไผ่ศิลา
ใช่ค่ะ
ก็ฝากด้วยถ้าคลิปนี้ออกหลังหรือออกก่อนเพลงพี่บุตรปล่อยก็ฝากไปชม
ไปชมในทางช่อง
แชร์
YouTube SP Music
SP ชื่อเพลงมา
ฝนตกครับ
ฝนตกหนักเว้ย
ฝนตกห้
จำเลยดิ
ฝนตกห้ำนะครับผมขอให้กดไลค์กดแชร์ซุมซอยตันนะครับแล้วก็ไปฟังเพลง
ฝนตก เสี่ยวดีเจนะครับผมปล่อยไปแล้ววันนี้7
เสี่ยวดีกีของเราด้วย
เมษายน
เนี่ยยัง
7 เมษายนปล่อยไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ
ขอบคุณครับผมบ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย